สวัสดีครับ คลิปนี้ก็แนะนำให้รู้จักทฤษฎีบทช่วยในการหาลิมิตของฟังก์ชันนะแต่เป็นฟังก์ชัน สอง ตัวแปรในวิชา Calculus สอง Zero Bounded Limit Theorem นะถ้าเป็นฟังก์ชัน หนึ่ง ตัวแปรนะไปดูการพิสูจน์หรือตัวอย่างประยุกต์ใช้งานได้ในคลิปหมายเลข หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด นะทฤษฎีบทนี้นะมาจากหนังสือ Calculus สองนะภาควิชาคณิตศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะ ทฤษฎีบทนะ ห้าจุดสองจุดสอง ให้ f และ g เป็นฟังก์ชัน สอง ตัวแปร เงื่อนไขข้อที่หนึ่งนะ f เป็นฟังก์ชันมีขอบเขตนะบนบริเวณเล็กๆรอบจุด x ศูนย์ y ศูนย์นะ ลิมิตนะ gxy นะเมื่อ x y เข้าใกล้ x ศูนย์ y ศูนย์มีค่าเป็นศูนย์ ถ้าเงื่อนไขสองข้อนี้เป็นจริงแล้วนะสรุปได้ว่า ลิมิตของนะ f กับ g คูณกันเมื่อ x เข้าใกล้ x ศูนย์ y ศูนย์เนี่ย ต้องมีค่าเป็นศูนย์นะ ข้อหนึ่งนั่นนะนะความหมายของคำว่าฟังก์ชันมีขอบเขตก็คือ บริเวณเล็กๆรอบจุด x ศูนย์ y ศูนย์นะอันนี้ก็หมายถึง บริเวณวงกลมเล็กๆรอบจุด x ศูนย์ y ศูนย์นะรัศมีเดลต้านี่แหละนะ ฟังก์ชัน f(x) เป็นฟังก์ชันมีขอบเขตนะ ขอเพียงแค่มีบริเวณเล็กๆรอบจุด x ศูนย์ y ศูนย์นะที่ทำให้ f(x) เป็นฟังก์ชันมีขอบเขตใช้ได้ละนะ แล้วก็ข้อสองลิมิตของ g เมื่อ x y เข้าใกล้ x ศูนย์ y ศูนย์มีค่าเป็นศูนย์ สองข้อนี้เป็นจริงนะสรุปได้เลยลิมิตผลคูณของ f กับ g ต้องเป็นศูนย์ นะ มาดูข้อพิสูจน์กัน ให้ epsilon มากกว่าศูนย์นะ epsilon มากกว่าศูนย์นะ m เป็นเลขบวก m บวกหนึ่งเป็นเลขบวกเพราะฉะนั้น epsilon ส่วน m บวกหนึ่งก็เลยเป็นเลขบวกนะ เนื่องจากข้อสองเป็นจริงนะก็แปลว่าต้องมีเดลต้าพรายมากกว่าศูนย์ที่ทำให้ absolute ของ gxy ลบศูนย์นะน้อยกว่า epsilon ส่วน m บวกหนึ่ง ทุกค่า x นะ บนโดเมน g ซึ่ง นะ x y นะแล้วก็จุด x y กับจุด x ศูนย์ y ศูนย์นะห่างกันไม่เกินนะ เดลต้าพรายก็คืออยู่ภายในวงกลมรัศมีเดลต้าพรายจุดศูนย์กลาง x ศูนย์ y ศูนย์นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นพูดให้ชัดก็คือนะ ถ้า x y อยู่ภายในวงกลม จุดศูนย์กลาง x ศูนย์ y ศูนย์รัศมี delta prime แล้ว นะ absolute gx y มีค่าไม่เกิน epsilon ส่วน m บวกหนึ่ง นะอันนี้ก็พูดแบบเลขาคณิตวิเคราะห์ให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะ ทุก x y ที่อยู่ภายในวงกลม จุดศูนย์กลาง x ศูนย์ y ศูนย์นะรัศมี delta prime นั่นนะ absolute gx y มีค่าไม่เกิน epsilon ส่วน m บวกหนึ่ง นี่พูดแบบเลขาคณิตวิเคราะห์ใน สอง มิติ เลือก delta double prime เป็นค่าต่ำสุดของ สอง ตัวนี้นะ ต่อไปให้ x y เป็นจุดใดๆในโดเมนของ f และโดเมนของ g ซึ่งนะ x y ไม่จำเป็นต้องเท่ากับนะก็เลยให้เป็นไม่เท่ากับ x ศูนย์ y ศูนย์ไปเลย นะให้นะ x y เนี่ยเป็นจุดภายในวงกลม จุดศูนย์กลาง x ศูนย์ y ศูนย์รัศมี เนี่ยไม่เกิน delta double prime เนี่ย จากข้อหนึ่งนะ absolute f x y น้อยกว่าหรือเท่ากับ m นะจากสมการ star เมื่อกี้เนี่ยนะนะ absolute g x y น้อยกว่า epsilon ส่วน m บวกหนึ่งเนี่ย fg คูณกันลบศูนย์นะ absolute ตัวนี้ก็ได้แค่นี้นะ absolute ผลคูณเท่ากับผลคูณ absolute ตัวนี้น้อยกว่า m ตัวนี้น้อยกว่า epsilon ส่วน m บวกหนึ่งนะมันทั้งหมดตัวนี้ก็รวมกันแล้วก็น้อยกว่า epsilon แน่นอนเนี่ย เพราะเราก็พิสูจน์ได้แล้วนะ ทุกค่า epsilon มากกว่าศูนย์นะ มีนะ delta double prime ที่ทำให้นะทุก x y นะ ที่อยู่ในวงกลมจุดศูนย์กลาง x ศูนย์ y ศูนย์รัศมีไม่เกิน delta double prime นั้นนะ absolute f x y g x y คูณกันน้อยกว่า epsilon นะ เพราะลิมิตผลคูณก็เลยมีค่าเป็นศูนย์ เพราะการพิสูจน์นะจะอ้างใช้ Zero Bounded Limit Theorem นะก็แสดง สอง เงื่อนไข เงื่อนไขที่ หนึ่ง f เป็นฟังก์ชันมีขอบเขต เงื่อนไขที่ สอง ลิมิตของ gx เป็นศูนย์นะแล้วก็ สอง ตัวคูณกันลิมิตจะเป็นศูนย์ไปด้วย ตัวอย่างตามหนังสือตัวอย่าง ห้าจุดสองจุดห้า ให้พิสูจน์ว่านะลิมิตเมื่อ x y เข้าใกล้ ศูนย์ ศูนย์ สอง x กำลัง สอง y กำลัง สาม หารด้วย x กำลัง สอง บวก y กำลัง สอง เท่ากับศูนย์เนี่ย ทางการพิสูจน์ว่าลิมิตตัวนี้เป็นศูนย์ก็เลือกให้ดีๆนะหนึ่งเลือก f x y สอง เลือก g x y นะ การเลือก f x y นั้นนะเลือกเพื่อ เราจะได้พิสูจน์ได้ว่าเป็นฟังก์ชันมีขอบเขตนะเลือกให้เหมาะสมในที่นี้ก็เลือกเป็นนะ สอง x y หารด้วย x กำลังสองบวก y กำลังสองนะคำถามก็คือถ้าเลือกเป็น x y ส่วน x กำลังสองบวก y กำลังสองได้ไหมนะได้นะ เลือกได้หลายวิธีนะจะเลือกเป็นข้างบนเป็น สอง x y นะ ตัวล่าง x กำลังสองบวก y กำลังสองนะหรือตัวบน x y เฉยๆแล้วเอาสองมาฝากไว้ที่นี่ก็ได้นะ แต่การยืนยันว่า f เป็นฟังก์ชันมีขอบเขตตัวขอบเขตอาจจะใช้คนละตัวกันนะ เพราะเด็กที่นี่ก็นะพูด เลือกตัวนี้นะแล้วก็ให้ นะคำอธิบายว่าเลือกได้หลายแบบนะ อ่ะตามหนังสือต่อไปนะ เลือก f x y เป็น สอง x y คูณ x กำลังสองบวก y กำลังสอง นะการยืนยันว่านะ f x y มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับสองนั้นนะอาจจะใช้นะหลายวิธีนะ อ่ะสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตนะหรือถ้าไม่รู้จักก็ใช้วิธีตามหนังสือขนาดนี้ นะ absolute x มันก็คือ square root x กำลังสอง absolute y ก็คือ square root y กำลังสองเนี่ย x กำลังสอง กับ x กำลังสองบวก y กำลังสองไอ้ตัวนี้ก็ต้องน้อยกว่า y กำลังสองกับ x กำลังสองบวก y กำลังสองตัวนี้ก็ต้องน้อยกว่าเนี่ย งั้นตัวนี้ตัดกับตัวล่างไปก็เหลือเลขสองเนี่ยยืนยันแล้วนะ f เป็นฟังก์ชันมีขอบเขต ลิมิตตัวนี้นะมีค่าเป็นศูนย์นะจะบอกว่าโดยง่ายก็แทนค่านะ ไม่ต้องถึงขั้นพิสูจน์อะนะ เพราะฉะนั้นแสดงเงื่อนไขสองข้อเป็นจริงละหนึ่ง f เป็นฟังก์ชันมีขอบเขตสองลิมิต g เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นลิมิตของผลคูณต้องเป็นศูนย์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นการแสดงว่าลิมิตตัวนี้เป็นศูนย์นะ ใช้ทฤษฎีบทนะ zero bounded limit theorem นะแต่การนะเลือกฟังก์ชัน f ตัวเล็กเนี่ยเลือกได้หลายแบบนะ ตัวอย่าง ห้าจุดสองจุดหก นะให้พิสูจน์ว่าลิมิต y เข้าใกล้ศูนย์นะ x กำลังสองบวก y กำลังสี่หารด้วย x กำลังสี่บวก y กำลังสี่มีค่าเป็นศูนย์นะ เราก็เลือกเลยนะ f x y นะเป็น y กำลังสี่หารด้วยนะ x กำลังสี่บวก y กำลังสี่เนี่ย บางคนคิดเลขเร็วว่าตัวนี้น้อยกว่าหนึ่งเลยก็ใช้ได้นะแต่ตัวนี้เป็นตำรากระดาษก็พูดช้าๆนะ absolute f x y นะ y กำลังสี่ส่วน x กำลังสี่บวก y กำลังสี่ y กำลังสี่น้อยกว่าหรือเท่ากับ x กำลังสี่บวก y กำลังสี่เสมอตัดกันเป็นหนึ่งละนะตำรากระดาษก็พูดช้านิดหนึ่งนะ แล้วก็ละเอียดนิดหนึ่งตัวหารไม่เป็นศูนย์นะ x y ไม่เท่ากับศูนย์ ศูนย์ f มีขอบเขตแล้วนะลิมิตของ g ล่ะ x กำลังสองลิมิตเป็นศูนย์แน่นอนนะเพราะเงื่อนไขสองข้อเป็นจริงละนะ อ้างเลยนะ zero bounded limit theorem นะลิมิตของ f คูณ g มีค่าเป็นศูนย์ด้วย นะอันนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้นะ Zero Bounded Limit Theorem ของฟังก์ชัน สองตัวแปรนะนะตัวอย่างที่ หนึ่ง อันนี้ก็มาจากแบบฝึกหัดในหนังสือแหละนะ ให้พิสูจน์ว่าลิมิตเนี่ย x y เข้าใกล้ศูนย์ ศูนย์นะ y กำลังสองคูณ x หารด้วยนะ x กำลังสองบวก absolute x y บวก y กำลังสองนะให้หาลิมิตตัวนี้เราก็นะเลือกเลยนะ ส่วนหนึ่งนะเลือกเป็น fx อีกส่วนหนึ่งเลือกเป็น g นะเลือกตัวนี้เป็น fx นะ y กำลังสองนะมันน้อยกว่าตัวล่างแน่นอนใช่ไหม y กำลังสองนี่เลขบวกนี่เลขบวกเห็นไหมนะหรือจะเขียนเป็นอสมการให้ชัดเจนก็ได้นะ y กำลังสองน้อยกว่าตัวนี้นะตัวนี้ไม่เท่ากับศูนย์ย้ายข้างมาหารเห็นไหมตกลง f เป็นฟังก์ชันมีขอบเขตและลิมิตของ gxy ก็คือลิมิตของ x กำลังหนึ่ง xy เข้าใกล้ศูนย์ลิมิตก็เป็นศูนย์นะอ้างเลยนะ zero bounded limit theorem ลิมิตของฟังก์ชัน f กับ g คูณกันต้องเป็นศูนย์อันนี้ก็เป็นการพิสูจน์ว่าลิมิตตัวนี้มีค่าเป็นศูนย์แล้วนะแต่เป็นการประยุกต์ใช้งาน zero bounded limit theorem นะเอาแล้วนะเนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ